ว่าผมมาแล้วแหวน มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ โดนกูเสิร์ฟ มันยังไงดีสินี่ มาแล้วพี่จ๋า ป้ามอยู่หน้าอยู่หน้าเพื่อน ช่วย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 มาหน่อยช่วยมาหน่อยช่วยหน่อย ช่วยกูด้วย หมดแล้วไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีนี่ไอ้นู่นก็ดีนี่ก็ดี อย่าอย่าอย่าโอ้โหไอ้ที่เป็นเชนจัด โอ้โหมังกรก็เอาเขาด้วยเหรอมังกรก็ เอากับเขาด้วยเหรอ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาเลยครับมาถึงขวัญใจประชาชนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นง่าย เกี่ยวกับเจ้าตัวของไกอาร์ standard นะครับใน patch นี้ อวยแทงกันแบบฉ่ำนะครับบ่นกันมานานแล้วเมื่อไหร่แทงไม่ยืนไม่ได้เลยว่า นี่ครับมาแล้ว นี่แก buff แบบ <coughs> ขออภัยครับ buff แบบแค่ไกอาโอ้โหเสียงกู <laughs> buff แค่ไกอาชิ้นเดียวนะฮะรู้เรื่องเลย นี่รอนะครับ รอเมื่อกี้นี้เท่เหมือนกันนะเนี่ย สีส้มๆใครชอบส้มอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จัดไปเลย แต่อย่าส้มหยุดก็พอถ้าส้มหยุดแล้วแม่สตานจะมานะฮะ ส้มหยุด หยุดก่อนเลย ช่วงนี้เขาก็ test กันนะครับทาร่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงมันมี ผมไม่ค่อย คือตัวแม่งแบบก็กด ulti โง่ๆอ่ะพูดตามตรงนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิว <laughs> ตัวอื่นก่อนตัวอื่นที่มันมีกดนู่นกดนี่นะให้มันสนุกสนุกนะครับ
Resistance Army? They're nothing more than
เรื่องของฟาร์ม creep ก็ค่อนข้างช้า <coughs> ค่อนข้างช้าเหมือนโอ้ย พักกินน้ำก่อนไหมนี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ช้ามากช้ามากช้ามาก ไป ขึ้น warp เลยครับ อันนี้เราไม่ต้องกลัว stun นะ เขาไม่มี stun อยู่แล้ว ช่วงนี้คนก็ test กันนะครับเรื่องของตัวนู้นตัวนี้นะก็อาจจะเจอทาลงทาร่า แต่อีกสักพักผมว่า จะเจอหรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับเดี๋ยวไต่กันยาวสำหรับตัวนี้นะ ด้านล่างเพื่อนเราเอาจัดฮะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ทาร่าก็ตัดคลิปไปครับแต่ว่าผมมาแล้วแหวน มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ โดนกูเสิร์ฟนี่ขับเซิร์ฟมาโดนผมเสิร์ฟ วิ่งเลยจ้าอย่างงี้ว่าเอ๋วิ่งเลย ยังไม่ได้เอา object ทั้งคู่นะครับ เคลียร์ creep เฮ้ยเพื่อนมารับไม่ทัน รอเลี้ยวอยู่นู่นนะ
Laboratory security is not enough to deal with
ไกลโพ้นน่ะ เราเลยจะขึ้นไปรับด้านบนนะครับ
products.
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมเอาอะไรกัน
ของเรา
เอาคนนอนเอาโอ้โหไม่เฮ้ย โอเคเอา creep ก่อนไม่เป็นไร ถือว่าสลับกันเอานะครับ เอา creep มา เอ๊ะรอเลี้ยวกับไกอาร์นี่ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า passive มันทำงานหรือเปล่านะ ขอด้วยครับ
My prosthetics are greatly empowered.
ไกอาร์ standard ปกติแล้ว Mortos เนี่ยผมจะเอามาชนกับตัวบวกพวก fighter แบบยีน่าอะไรเงี้ย ชนยีน่ามันค่อนข้างที่จะฆ่าได้บ้างนะครับแต่ทาร่าโอ้โหโอกาสศูนย์นะครับฆ่าเป็นศูนย์ถ้าเจอ1-1ฆ่าเป็นศูนย์ต้องไปเล่นกับเพื่อนเอาถ้างั้น พยายามหาเล่นก่อนนะครับ
I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
โอ้ แวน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 เข้าแวนเข้าแวนปึ๊บเผา เผาโอ้โหแม่ง flicker โยก สวยครับเซียวนะจะเก็บไปได้อยู่ผมออกทางนี้เลยแล้วกัน <laughs> ไปทางนู้นกูก็โดนดิวะ กูโดนเลเตอร์จับดิ มันจับกูแน่นอนนะกูเล่นตัวไหนมันก็จับกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไปมามา <laughs> ขอเป็นคนลาดบ้างอะครับ โอ้ลาก่อนเลยปราศจาก item ล้าง เพราะผมไม่ใช่โรมิง ก็กิวเดอร์มาใหม่เหรอ ยังไม่ได้อ่าน patch <laughs> มีวงกลมๆมาด้วย โดนฉันดีก็โดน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  โอ้โหดอกสุดท้ายพอดีมา มารอเลี้ยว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 มาเอาการแล้วรอเลี้ยวเพื่อนโอ้โหกูต้องการรอเลี้ยว กูต้องการ damage
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เฮ้ย กูจะไงดีสินี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
มาแล้วพี่จ๋า ป้าม
Has been defeated. Your tower has
เหตุเกิดจากการเคลียร์ creep
โจมตี
เพื่อนตายละห่ำครับ
You have defeated an enemy.
ขวา ขวาขวาล่า carry ก่อนล่า carry ก่อน
Destroyed a tower.
เออ เจอจูป่ะ โอ้ยแรงแรงแรงว่ะใช่มันได้เล่นต้นเกม เดี๋ยวเพื่อนกูลาเอง กูลาเอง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  ไม่ได้ครับโอ้ พี่ใส่เสื้อหนังนี้ใช่เลย Harley-Davidson Son of Anarchy ใช่ไหมช่วยกูด้วย กูยังรอด โอ้ไม่ได้กลับไปตีเลยว่ะ อันนี้ item นะครับผมขึ้นแพลตินัมกันเหล็กก่อนตอนนี้ก็อยากจะ คือในใจจะมี Aegis กับ Frost Guard เพื่อเอาวอลเลต cooldown นะครับผมก็กำลังลังเลอยู่ว่าเราจะออกอะไรดี มันดีจริงนะ ไกอานะครับแต่ว่าไม่มี cooldown เลย
How does the Alloy Company not have
เล่นแทงผมว่ามันต้องมี cooldown ทุกตัวไม่ต้องมี cooldown นะครับ สัก10 20อ่ะถ้า30 40นี่ขึ้นลิฟต์ละ อย่าติดอยู่ในลิฟต์ก็พอ กูอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าเพื่อน ช่วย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 มาหน่อยช่วยมาหน่อยช่วยหน่อย ช่วยกูด้วย หมดแล้ว มันหมดแล้ว <laughs> ใส่เลยพี่หมดแล้ว โหมีรอเลี้ยวสบายครับเจอตัวแทง อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยครับโอ้โหเป็นการเสียสละจากชาย offlane คนนี้ เพื่อนเก็บไปได้หมดนะครับตอนนี้ก็ต้องให้เครดิตเพื่อนว่าเพื่อนรำสวยเพื่อนเติม damage สวยเหมือนกันนะครับก่อนจะมาช่วยกูตายไปแล้ว ตอนนี้ผมลองมาขึ้นเป็นเกราะไฟนะครับเกราะไฟเล็กตอนแรกผมไม่ได้ออก คือ patch ใหม่ไม่รู้ว่าไม่จะออกอะไรดีอะ
The Alloy Company. I turned it into a technological empire.
เอาใจยากอะ ไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีนี่ไอ้นู่นก็ดีนี่ก็ดี อย่าโอ้โหไอ้ที่ไปเชนจัด โอ้โหมังกรก็เอาเขาด้วยเหรอมังกรก็ เอากับเขาด้วยเหรอ แม่งผู้เล่นคนที่8สตัน2ดอก2เชนซีซีไอ้ตัวที่3แม่งเชนกับกูด้วยมังกร ระเบิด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 เอ้ยลงไปดิ
You have defeated an enemy.
มายัง กูเกลียดเลเตอร์ว่ะ มันจะอัญเชิญผมอ้าวกูโดนอีกแล้วรอบสอง ไม่โอ้พันสี่เลย กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่ วิ่งออกมาก่อน รอครับบ้าบโดนกูดินี่ไก่อาเด้ง ผมรอไก่อาเด้งทั้งวันเลยนะพี่ โอ้กูโดนอีกแล้วโอ้ กูไปตายทางนู้นกูไปตายทางนี้ <laughs> วัน โอ้โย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  ก็ยังยิงโดคุยนะ เมื่อกี้มันจะมีเกาะสะท้อนเด้งขึ้นมานะครับแต่ผมก็เปลี่ยนใจ จะไปขึ้น Rock Shield ผมว่า Rock Shield จะทำให้ผมได้ยืนนานขึ้นนะครับแน่นอน ล้านบวกล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงต้อง Rock Shield แต่เจอแวนก็ดีนะครับทั้ง Shield of the Lost ไปยืนเสียดสีเขาก็จะแบบว่า ตีช้าลงด้วยมึงโดนกูดิ
Mandatory security is not enough to deal with all defective products.
รอ creep เข้า ไม่มี creep กูเข้า ไม่มี creep กูเข้าเลยเพื่อน
Technology!
เออนั่นแหละรับรู้ความรู้สึกหรือยังเวลากูได้เนี่ยรีบมาเติม <laughs> รีบมาเติมเอาไม่ตายด้วยไหม แม่ กูกะจะข้ามเลยนะ ฆ่าเพื่อนตัวเอง เนี่ยแทงสองคนทำผมยืนกับทาร่าก็คือทั้งวันนะตีไม่ตายผมก็ไปยืนกับมันดีกว่านะครับแล้วค่อยไปเคลียร์คลิปเอาอย่างนี้นะ เขาก็พยายามหาเงินอยู่นะครับ
Yuck!
แต่เจอ แบบลอเรียวมัน
How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
ลำไม่ไหวนะในไฟ คูดาว16ครับ ใบหนึ่งที หรืออาจจะไปเป็นเอจิสก็ได้มั้ยเนี่ย คูดาวสัก40 35 40อะไรอย่างงี้ ใบสัก3วิ skill หนึ่งใบ3วิ เฮ้ยยังไงอะ เฮ้ยยังไงอะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนว่าไงอะ เฮ้ย เชื่อเราไว้กระทาร่าโคตรชิว นี่มีอันติแล้วเนี่ย นี่เราไม่มีนะครับ อ๋อแล้วใช้ไปแล้วเอาดิ มึงพอละไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า <laughs> กูตายไปแล้ว โอ้โหเอคิวกู อยากได้ละสิเมกาอยากได้เมกาละสิครับ เอาสูตรแบบโนทรงอ่ะ
This is the power of technology.
เราเล่นนะพี่ เชื่อป้อมไม่ก็ยิงแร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 ง เฮ้ยผมว่าเราก็ยืนกับทาร่าไหวแล้วนะครับ
Company is
ก็ แทบจะเอากันไม่ลง นะยืนกันตีกันเป็นวันอะไรเงี้ยก็เอากันไม่ลงนะครับ เดี๋ยวตัดสินใจไม่ได้กับเพื่อนดีกว่า ฟ้าแถวว้าวอยู่นู่น
ป้อมในของเราถูก
12 นาทีครึ่งครับตรงนี
Power and money are the standards by which this world measures
้ ถามว่าทำยังไงต่อใช่ไหมในการเดินเกมนะครับ ถ้าเดินรัวๆก็บวกเลย เดี๋ยวถ้าแบบทรงๆหน่อยครับฟาร์มหาเงินอีกสักนิดหนึ่ง จับกู มึงชอบจับกูกูมีน็อกชิลด้วยคราวนี้ แล้วเพื่อนรี skill ให้เดี๋ยวผมโดดเดี๋ยวผม ป๊าบ ระเบิดก็ให้นี่มึงชอบจับกูนะพวกเลเตอร์เนี่ย ขนาดผมเล่นมอตอสมันยังจับผมเลยฟอร์เรนมันจะไปเหลืออะไร
Offensive and defensive systems activated.
บอกแล้ว ผมเป็นอะไรกับเลเตอร์ไม่รู้ว่าทั้งชีวิตไม่จับแต่กู โอ้ my god โอ้เจ็บจังเลยโอ้ไก่อาเด้งไก่อาเด้งไก่อาเด้ง เรียบร้อย แม่งโอยแทงไว้แผ่นเนี้ย
I built the Alloy Company.
แต่เขาก็น่าจะแบบสงสารนะครับเวลาแทงเล่นคือมันเล่นกันแต่โตโร่พูดง่ายๆนะครับไอ้แทงตัวอื่นได้เฉิดฉายบ้าง จับกูอีกแล้วเดี๋ยววันๆอะ โอ้ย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 กูสวนเนี่ย
Technology.
ออกทางนี้ โอ้โหเป็นทางที่ไม่ดีแล้วออกทางนี้ดูงี้ก็ออกทางตรงดีกว่า มาดูไฟนี้ก่อนดีกว่าครับสำหรับซิลที่คนนั้นอัดติเข้าไปเหมือนก็จะ skill โอ้โหลมปราณนะครับตอนนี้ลมว่าวเลยโดนล็อกเขาแล้ว เอ๊ะประเดี๋ยวมึงล็อกพวกรอลงรอเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย สบายมาล็อกตะกูนี่ โอเคตอนนี้ item ผมค่อนข้างที่จะตันแล้วนะครับ เอาฟอสเคปไปแล้วกันถือว่าตี slow ด้วยแล้วก็คายอะไรทิ้งผมแค่อยากจะลองเฉยๆนะ เกาะไฟเอามาลองนะครับแต่จริงๆมันก็ขึ้นชิ้นแรกไหม นะคือตามสูตรถ้าใครไม่อยากออกสร้อยเขียวนะครับ แต่จริงมันก็รีแล้วนะ passive ของมันนะอ้าวตาย แต่มันได้ทุกอย่างไงผมชอบตรงนี้ไอเทมมันได้ทุกอย่างได้ทุก stat จับแต่กูนะวันๆเนี่ย เดฟิกเกอร์เสียงโอ้ซอยซอยซอย รีแป๊บรีแป๊บรีเลือดแป๊บ ถ้าไม่ขึ้นเอาก๊อตก็ได้นะ my friend แต่ผมว่านะ skin ที่ดูหน้าล็อบบี้สีมันสดกว่านี้นะมอตอสอะจริง เข้าไปในเกมสีไม่แปลกๆว่ะ
Yuck. How does the Alloy Company not have
จริงเราต้องไปโซนนะครับ เราต้องไปโซนดีกว่าโซนเนี่ยฆ่าคนให้ด้วยโอ้โห true damage ยังวิ่งหนี แม่งเอ้ย แต่ดอเรียรีให้ทีก็ค่อนข้างที่จะมันนะฮะและเรียบร้อยใบหนึ่งทีเดินแบบดุมๆเลยครับฮาร์เลย์เดวิสันร่วมไปแล้ว พ่อหนุ่มเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กรักฉันหน่อย ไปถอยเลยครับพี่ รอม่วงรอม่วงดิพวกนายกูเข้าเอง โดนพัดลมไม่หาตาลีเบอร์5แล้วได้กันแล้วเรียบร้อยป้อมยิงกูอยู่ป้อมยิงกูอยู่ใส่มาเลย โอ้โหจะก็ได้คิวซะหน่อย จบเกมนี้ผมต้องไปกินน้ำแล้วว่ะ <laughs> เสียงแหบจัด โอเคครับรีวิว Mortos ใน patch นี้แล้วกันนะ ครับเพื่อนๆถ้าอยากให้
I must lead the Alloy Company.
มัน cooldown เยอะหน่อยเปลี่ยนจาก Frost Cape ไปเป็น Aegis ก็ได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบ 40% นะครับ 40% เถื่อนเลยนะครับ ลองหา item ที่เข้ากับ Mortos ดูให้มันได้ 40% เนี่ย30 30 30% 35 ก็พอแล้วนะครับ ผมว่าก็เล่นสนุกแล้ว ประมาณนี้รีวิวสำหรับ patch ใหม่ไก่อาสำหรับ Mortos ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ